ไก่ย่างครับ ไก่ย่าง เดี๋ยวผมจะทำไก่ย่างครับ ตอนนี้หมักไว้แล้วนะครับ ผมหมักด้วยน้ำมันหอยเฉยๆครับ ไม่ได้หมักอย่างอื่นเลยนะครับ กระเทียมพริกไทยไม่ต้องใช้ครับ ผมจะใช้แค่น้ำมันหอยอย่างเดียว ก็เดี๋ยวย่างใส่ขวดเบียร์นะครับ ตามที่เขาทำกันใน YouTube อะครับ ก็ดูแล้วง่ายดีนะครับ ไม่ต้องมาปิ้งไม่ต้องอะไร เดี๋ยวจะเตรียมเตาไว้ทางนู้น เดี๋ยวผม ไปกินเบียร์ครับ เพราะว่าไม่มีไม่ไม่มีขวดเปล่าเลยครับ วันนี้ รอสักครู่ครับ ไก่ครับตอนนี้เราเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับ เหลือรอ โอ๊ย ไม่ได้ เดี๋ยวเห็นโลโก้ อุ๊ย นี่เปลี่ยนปิดแล้วครับ
เคาน์เตอร์ไม่มี
รอถ่านอย่างเดียวครับ ตอนนี้กำลังคุถ่านอยู่ครับ ย้ายถ่านมาให้บ๊อบ
แล้วก้อนไหนก้อนใหญ่
เออ ก็คือเอาให้เต็มเนี่ยแหละ อืม โอเค ตอนนี้ อุปกรณ์เราพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเราย้ายถ่าน ที่เราจุดไว้เตรียมไว้นะครับ มาใส่อันนี้ครับ หัวเราะอะไร เกลี่ยๆให้มันแบนๆหน่อยชิ ใส่ไปให้เต็มเลยชิ ไม่เป็นไร
ไหน เอาไหม
พอ โอเค ปึ๊บ โอเคครับ เดี๋ยวเราใส่ไก่ ปึ๊บ นี่ เราไก่สวมเข้าไปในนี้ครับ ก็นี่ สวยเลย ว้าว โอเค แล้วก็คืนนี้ครับ สุดท้ายขั้นตอนครับ เอาปี๊บปิด แล้วถุงมือผ้ามาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะจับปี๊บครับ เพราะว่าปี๊บมันมีความร้อนสูงไปอยู่ตรงนู้นเลยครับ กล้องครับ กล้องอยู่ตรงนู้นเลยครับ ไปเลยครับ โอเค ดูสิครับว่าเป็นไง ตอนนี้เวลาผ่านไปเท่าไหร่แล้ว ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งนะ แทนแทนแทน ว้าว ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ อืม โอเค งั้นเราก็ต้องรอมันอีกต่อไป มันแห้งเกินไปนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนไอ้เตาเนี้ยคือ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย เขาเรียกว่าปริงอะปริงหรือเปล่านะ ปริงมันตื้นครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นเตาซิ่งครับ เตาทหารครับ อันนี้ ปึ๊บ โอเค ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นเตาซิ่งแล้วนะครับ แม่งระเบิดเถิดเทิงแน่มึง เตาไปนี้ ครอบ เพะ รอ โอเคครับ <laughs> หลังจากที่เปลี่ยนเตาซิ่งนะครับ เป็นเตาทหารนะครับ นี่โอ้โห ดูดีเลยอ่ะ นะ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึง มันจะระเบิดป่าวะอ้อย ฮะ
ไม่รู้
เอาดับก่อนไหม ระหว่างรอไก่ครับ มาดูปลาหมอครับ ปลาหมอย่างเกลือโอ้ยตัวเบ้บๆเลยอ่ะ อืมครับ ไก่อบปี๊บที่บ้านเรานะครับ ฟืบ หลังจากที่เปลี่ยนเตานะครับเป็นเตาซิ่งนะครับ ไงโอเคเนาะ แสงสี สวย หมุนหน่อยฟืบ หนังเหนืองอะไรก็โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าเราจะใช้เตานี้นะครับ เป็นเตาอบไก่ได้ อบปลาได้อะไรได้นะครับ เพราะว่าเตานี้มันใช้ไม่ได้ ต้องใช้เตาซิ่ง โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไก่อบปี๊บครับ